อะไรนะลูก
พี่เดี๋ยวจะกระโดดสักหน่อย
โอ้อดใจรออีกนิดนึงลูกตอนนี้ป้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ดีใจมาก <laughs> ไปเร็วป้าเปิดประตูแล้วมีประตูด้วย เร็ว
เข้าได้เลย
ไปเลย <laughs> อยาก
มาแล้ว
เออโอ้ยมงเลย
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ ให้ป๊าป๊าสั่งแทมโพลีนนะคะมาให้
พอดีเห็นน้องโมเดลชอบโดดเล่นบนเตียงบ่อยๆครับเลยสั่งให้น้องโมเดลเล่นเลย
ร้อนมากอะแม่ เนี่ยมาฝั่งนี้เลยลูกเนี่ยมาฝั่งนี้เลย อ่ะอย่าล่วงน้ำไป อ่ะอ่ะใส่เลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวใส่ อ่ะนี่น้องโมเดลช่วยป๊าป๊าห้อยสปริงอ่ะ ใส่คล้องเลย อ่ะเหลืออันเดียวละหมดละ อ่ะห้อยป๊าเลย
ไหน
อ่ะไม่ยอมห้อยเลยอันเดียวไม่ยอมห้อยแต่เลย
จะได้ดึงไงลูกจะได้เสร็จ เดี๋ยวบ้านจะได้ดึงทีเดียวหมดอ่ะ
อ่าโอเคมาหลบมาอย่าป๊าดึงก่อน ดูป๊าดึงแล้วเนี่ยต้องใช้แรงเห็นป่ะเนี่ย นี่
ไอ้ที่คล้องที่ทำมาพังไปแล้ว
พังไปแล้ว
ดำหลุดไปแล้วดำไปไหนอยู่นู่นแล้ว
นู่นนะ
เอาคีมล็อกมาจับแทน
นี้ด้วย
ค่อยดีกว่าเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้เบี้ยวเป็นอะไรเลย นี่โอเคเลย ใกล้ใกล้แล้วเร็วใกล้ถึงใกล้ๆกระโดดละใกล้ได้ละ อืมใกล้
นิ่งแล้วพื้นเรียบเลย
<laughs> เดี๋ยวทำหน้า
ลองขึ้นไปยืนหน่อยไหม
ลองขึ้นมายืนสิเทสก่อน
ยืนเฉยๆนะลูก
อ่ะโดดเลยลองก่อน
ยืนหน่อย
ลอง
ได้ได้
นิดหน่อยก่อนเพราะยังไม่มีรอบหรอกอ่าลงมาก่อน
อ่าลงมาค่ะ
<laughs> ใช้ได้
ระวังขาลูก อ่าต่อไปเอา
นี่ให้ป๊าป๊าประกอบ
อันนี้เลยค่ะ
อ่านี่ save save รอบ ป๊าใส่ อ่า
อันนี้ซีว่า ให้ดูหน่อย
อะไรนะคะลูก
อันนี้ซี
ใช่ลูกเวลากระโดดมันจะได้มีแบบไอ้ที่รอบๆไงลูกจะได้ไม่กระเด็นออกมา
นี่พอเราดึงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูตะเข็บที่คุมตรงสปริงก่อนเลย
<laughs>
ว่าตะเข็บด้านไหนด้านนอกจะได้ไม่ผิดแบบป๋า ป๋าผิดไปรอบหนึ่งแล้วนี่แบบนี้ง่ายสุดลูก
อืม แบบนี้ง่ายสุด นี
น่ี่
เดี๋ยวป๊าต่อก่อน อะไรนะลูก
พี่เดี๋ยวจะกระโดดสักหน่อย
โอ้อดใจรออีกนิดนึงลูก
มาเอาขามาใส่ค่ะ
รอไม่ไหวเลย
หยิบมาเลยค่ะ
<laughs> เขาเรียกอะไรตะข่ายเหรอ
ใช่
ป๊าบอกว่าเดี๋ยวดูตะเข็บก่อน จะได้ไม่ผิด จะได้ทีเดียวเพราะว่า น้องโมเดลจะกระโดดแล้ว
อ๋อเป็นยางยืดแบบผูก
<laughs> อยากจะกระโดดได้ใช่ไหม
นี่ใช้เป็นยางยืดแบบผูกเฉยๆยางยืดแบบผูก
ฮะอะไรนะ อ๋อผูกเอา
ใช่เราก็คล้องข้างบนได้เลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เอาสีอะไรไว้ล่างสีอะไรไว้บนหรอกสีเขียวไว้ล่างสีชมพูไว้บนแล้วกันเนาะ
อย่างนี้เหรอ
เอาพี่เดียวใส่เองเลยเหรอ
เอาสีเอาสีได้ไว้ล่างเหรอลูก
เอาสีเขียวไม่ใช่เหรอลูก เอาป้าสีเขียวให้ลูกไปให้น้องโมเดลสวมเอาพี่เดียวสวม
หืม โอ้โหระวังลูก
เอาพี่เดียวสวมเองอ่ะ
นี่อย่างนี้ลูกนี่
อ่ะ อ่ะเออด้านนั้นนะลูกด้านที่หนูจับเนี่ยลูกสวมเลยอ่ะอืมอ่ะสวมนี่ก่อนสวมเลยค่ะ
เอาด้านเล็กไว้ล่าง
อ่ะสวมเลยค่ะพี่เดียวพี่เดียวสวมนี่เก่งมาก
นี่ พี่เดียวประกอบเองเลย
เนี่ยพี่เดียวประกอบเองเลยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวต่อโอ้โห
พอแล้วค่ะ
เก่งมากอ่ะเดี๋ยวรอป๊าป๊าขึงตะข่าย
เสร็จแล้ว
เนี่ยรอก่อนนะรอป๊าป๊าขึงตะข่ายก่อน
เสร็จแล้ว
ยังค่ะลูกอีกหน่อยนึง โอ้พี่เดียวนู่นไปเอานู้นมาเลยนนนนนหาถุงแล้วจุกเหลืองมาเนี่ย
จกจกเหลืองๆ
ยกมาเลยพี่เดียวมาสวมเองเลยนะ มา เข้ามาในนี้เลยพี่เดียวขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยค่ะอ่า
มาเข้ามาอยู่ข้างในตะข่ายก่อน
พาไปอยู่ข้างในตะข่ายก่อนก้าวเข้าไป
ไม่ได้
นี่อ่ะมอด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 นี่ค่ะมอด อืมอ่ะไปสวมนู่นเลยสวมเสาเลยลูก สวมที่ละอันมามาแม่จับให้มา อ่ะสวมเลยนะ เดี๋ยวพี่เดียวสวมเสาเลยนะเนี่ย นี่นี่สวมอันนี้กันค่ะเนี่ยเดี๋ยว อ่าสวมเลยโอ้โห
ไปเลย
เอ๋ เดี๋ยวให้ป้ามา ไอ้กดอีกทีหนึ่งให้มันแน่นๆโอ้ ต้องใช้แรง
มันเป็นล็อกนิดหน่อย
อืม
ที่คอให้นี้
ให้พี่เดียวสวมไว้เฉยๆแล้วกันงั้นน่ะป้าก็ไล่ใส่หัวเสาละ
พยายาม
ต้องใช้แรงนิดนึง อืม
แม่หนูเอาครั้งนี้ไม่ได้
นี่มันมีประตูค่ะลูก
อ๋อ มีประตูลูกเดี๋ยวมันมีประตูทางนี้ลูกอย่ารอก่อนนะ มีประตูซิปหนูให้ป้านั่นก่อนเตอนนี้ป้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ดีใจมาก
อืม
<laughs> ไปเร็วป้าเปิดประตูแล้วมีประตูด้วย เนี่ย
เข้าได้เลย
ไปเลย <laughs> อยาก
แล้วก็ปิดไปครับ
ไปเร็ว โอ้โอ้โอ้
ปิดไว้การตก ไว้โดดอยู่ข้างใน
เออกันตก นี่เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวก็โดดสนุกเลย เย้ย
เห็นทางร้านว่ารับน้ำหนักได้ประมาณแปดสิบกิโลครับ
แปดสิบกิโล
ก็พอประมาณครับ
สูงเท่าไหร่นะ อันที่สูง
เนี่ย
อืม
ไม่รู้ไม่
จากพื้นที่น้องโมเดลยืนน้องโมเดลสูงร้อยกว่านะ
ใช่
ประมาณสูงร้อยสองอ่ะ
อันนี้น่าจะสูงประมาณสักร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อืม
เซน โดยประมาณ
กำลังเหมาะนะเด็กวัยนี้นะ <laughs> เออ เอ้ย
แม่แม่
ไหนไหนทำไง
อย่างนี้
เอ้ยโอ้โหทำงั้นเลย หิวกระโดดเหนื่อยพักกินน้ำก่อนแล้วดูอะไรติดหมกอ่ะ อืมอ่ะ อ่ะโดดเลย เอ้ย ป้าประกอบเสร็จป้าก็เก็บของด้วยนะคะ <laughs> ช่วยป้าป้าเก็บของด้วยได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ให้ป๊าป๊ากินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ออกกำลังกาย ถือโดดโดด <laughs> ดึงให้แม่กระโดดด้วยได้ป่ะ เนี่ยแล้วก็มีสไลเดอร์อันหนึ่งอะโอ้ยอันนี้นานมากนะคุ้มเลยนะเนี่ย ซื้อตั้งแต่ตอนน้องโมเดลหกเดือนนะหกหรือแปดเดือนนะ ตอนนี้สองขวบจะสามขวบแล้วสไลด์ทุกวัน อันนี้น้องโมเดลก็เอาไว้เล่นกับน้องได้นะ
พี่ทามมา
<laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาก็ไว้เล่นด้วยได้เลยนะเนี่ย
แล้วพี่ทามมาเล่นด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ปะ
พี่ทามชอบแน่เลย
ได้ เออเดี๋ยวเพื่อนๆมาก็ให้ไว้กระโดดได้
โดนนะลูกบอลเด้งๆไว้เลย
เออเอาลูกบอลเด้งๆไว้ด้วยดีไหมไว้ตีได้ด้วยดีไหมเนี่ยนี่ลูกบอลเนี่ย ไว้ห้อยให้ไว้ตี ดูกระโดดเหงื่ออันนี้เลย <laughs> โอ้ย อ่ะ
ปลาขึ้นทะเลแล้ว
ป้าหนักเท่าไหร่คะ
ไว้หน่อย
แม่จ๋ายังไม่กล้าขึ้นเลยค่ะ
พูดเล่นอย่างนั้น ถ้าไม่จ่าขึ้นได้นี่
ไม่เอาขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปเฉยแต่โดดไม่ได้
แม่จ๋าลองเหยียบเหยียบหน่อยหน่อยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อ่ะ
นั่นมันสปริงไม่กี่ตัวเองนะ ก็เห็นบอกว่ารับได้แปดสิบ แม่จ๋ายังไม่ถึงเลย
แม่จ๋ายังไม่ถึงแปดสิบเลย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะมีมีที่กันตะข่ายดีเลยมั้ยเนี่ยล้มมาก็ไม่นี่เลยไม่ออก ไม่ตกลงมาข้างนอกเลย เห็นไหมดีเลย
บ้านเป็นประตูไว้
ป้าปิดประตูไว้ใช่
ใช่ไงกระจกเลย
เวลาน้องโมเดลจะเล่นน้องโมเดลก็เข้าไปกระโดดได้ เปิดเอง นี่เอ้ย น้องโมเดลกระโดดเล่นหน้าดูเลย ดึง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  ดึงดึง
โอ้
โดดให้ปวดขาไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ดูเหงื่อ เดี๋ยว
น้ำ
น้ำหมดเกลี้ยงเลยลูกอย่าให้ป้าไปเติมก่อนนะ แล้วก่อนนะ
อืมขอกินหน่อย
ขอกินหน่อยอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม โอ้เหลือหน่อยหนึ่งอ่ะต้องเปิดฝาเลยอ่ะ กระโดดใช้แรงเยอะไงค่อยๆกินอย่าเปียกค่ะลูก โอ้โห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 ร้อนนะ เดี๋ยวให้ป้าหันพัดลมมาให้ <laughs> เอามาเผื่อแม่จ๋าด้วยนะ อืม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  สนุกสนุกเลย <laughs> นี่กลางคืนไม่ต้องเข้าไปโดดเตียงแล้วนะ
กระโดด กระโดดอันนี้
ใช่ดอกกระโดดแต่นี้
กระโดด ไม่ต้องกระโดดเตียงเลยกระโดด
ใช่ไม่ต้องกระโดดเตียงแล้ว
กระโดดอย่างนี้
เออชอบไหมน้องโมเดลชอบไหมคะลูก หืม น้องโมเดลชอบไหมคะ
สอง
ชอบ สนุกเลยโอ้ย
ไป
โยนลูกบอลไปหาแล้วนะ วิตี <laughs> อ่าตีขึ้นมาเลยปุ๊บขึ้นมาเลย
เอ้า
เออ
เฮ้ย
เออ เออโอ้ยมงเลย เดี๋ยวไม่เตะแล้วนะไอ้
เลย
ไอ้โอ้ยก็ไม่หา
วายน้อง
โอ้ ยกระโดดล้มไปเลย โอ้ย เออ
บ้า วิ่ง
กระโดดสะใจเลยอะเออ โอ้ย อะไรนะ อะไรนะคันเหรอ ร้อนไงลูกกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวกระโดดเสร็จแล้วก็อาบน้ำดีไหมเล่นเล่นเล่นน้ำในกระมังนี้ป่ะ โอ้ป๊าป๊ายกพัดลมตัวใหญ่มาให้อะ <laughs> หนีแล้ว หนีแล้ว
แล้วจับจากตรงนี้ก็ได้ละ
มีมือมาแล้ว
งำงำงำ
เอาน้ำลายหยด น้ำลายหยด
งำ งำ
อย่า อย่าอย่าไป ไปตาย
งำ
หนีสิหนี
น้ำยายจะหยุด อย่าฉีน้ำยายอยู่ตรงนี้
อืม เป็นชุดว่ายน้ำจะรอเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เดี๋ยวน้องโมเดลไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ย